สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารวอลเลย์บอลกันต่อมาดูที่รายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี 2025 หรือว่าปี 2568 นะครับซึ่งวันนี้ 17 ธันวาคม 2567 มีการถ่ายทอดสดการจับสลากแบ่งกลุ่มวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกซึ่ง FIVB นะครับก็มีการถ่ายทอดสดผ่านช่อง volleyball world ในการจับสลากแล้วก็มี ทีวีของไทยด้วยครับ TVA นะก็มีการจับสลากออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ได้ผลออกมาทั้งหมด 8 กลุ่ม 8 สายซึ่งแต่ละสายเนี่ยจะมีแต่ละชาติเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด 4 ชาตินะครับซึ่งแต่ละชาตินั้นก็ผ่านในส่วนของการชิงแชมป์ทวีปมาแล้วแล้วก็โควต้าต่างๆตามที่ FIVB กำหนดนั่นเองนะส่วนในเรื่องของการแข่งขันนะครับจัดขึ้นระหว่างวันที่ 22 สิงหาคมถึง 7 กันยายน 2568 หรือว่าปี 2025 โดยแบ่งออกเป็น 8 สายสายละ 4 ทีมสำหรับเจ้าภาพก็คือประเทศไทยของเรานั่นเองนะครับ เป็นเจ้าภาพจัดทำการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี 2025 ซึ่งก็ผ่านในส่วนของการอนุมัติของคณะรัฐมนตรีของรัฐบาลไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้สำหรับแต่ละทีมนะครับซึ่งเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมด 32 ทีมตามกฎกติกาที่เปลี่ยนใหม่นะครับจากเดิม 24 นะก็รายละเอียดดังนี้นะครับ มีโควต้าของทีมเจ้าภาพก็คือไทยของเรานั่นเองนะจริงๆแล้วไทยเนี่ยก็เข้าสู่ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกในฐานะแชมป์ทวีปเอเชียอยู่แล้วนะแต่ว่าก็ ไทยเรานะครับเป็นเจ้าภาพก็เลยได้ในส่วนของโควต้าไปนะ ส่วนแชมป์เก่านะครับ เป็นของเซอร์เบียนะก็เซอร์เบียก็จะได้โควต้าตรงนี้นะครับทีนี้ทวีปเอเชียนะครับก็จะมีจีนนะครับซึ่งเป็น อันดับ ที่2นะครับแล้วก็ญี่ปุ่น แล้วก็จะมีทางด้านเวียดนามนะครับเข้ามาเป็นโควต้าเพิ่มของทวีปเอเชียเนื่องว่า เราเนี่ยนะครับก็คือได้รับโควต้าของเจ้าภาพไปแล้วนั่นเองก็เป็นอานิสงส์ของเวียดนามที่จบอันดับที่4ของชิงแชมป์เอเชีย ปีที่ผ่านมานั่นเองนะครับโดยจีนเนี่ยอันดับที่5ของโลกญี่ปุ่นอันดับที่7ของโลกส่วนเวียดนามอันดับที่33ของโลกนะไทยเรานะครับอันดับที่13ของโลกนะครับสำหรับ World Ranking นะครับแล้วก็เซอร์เบียแชมป์เก่าเนี่ยอันดับที่10ของโลก ทวีปโซนแอฟริกานะครับก็จะมีเคนยาอันดับที่22ของโลกนะครับมีอียิปต์อันดับที่36ของโลกแล้วก็แคเมรูนอันดับที่27ของโลก แล้วก็จะมีทีมโซนยุโรปจะมีอิตาลีครับอันดับที่1ของโลกตุรกีอันดับที่4ของโลกแล้วก็เนเธอร์แลนด์อันดับที่9ของโลก แล้วก็นอร์เซกานะครับสหรัฐอเมริกาอันดับที่3ของโลกแคนาดาอันดับที่8ของโลกแล้วก็โดมินิกันอันดับที่11ของโลก อเมริกาใต้มีบราซิลครับอันดับที่2ของโลกอาร์เจนตินาอันดับที่17ของโลกแล้วก็โคลอมเบียอันดับที่27ของโลก แล้วก็คัดเอาอันดับโลกที่ดีที่สุดนะครับซึ่งเข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี 2025 ในครั้งนี้ก็จะมีโปแลนด์อันดับ 6 ของโลกเยอรมนีอันดับที่ 12 เบลเยียมอันดับที่ 14 เช็กเกียอันดับที่ 15 ปอร์โตริโกอันดับที่ 16 แล้วก็จะมียูเครนอันดับที่ 18 ฝรั่งเศสอันดับที่ 19 บัลแกเรียอันดับที่ 20 คิวบาอันดับที่ 23 สวีเดนอันดับที่ 24 เม็กซิโกอันดับที่ 25 สโลวีเนียอันดับที่ 26 สโลวาเกียอันดับที่ 28 สเปนอันดับที่ 29 แล้วก็กรีซอันดับที่ 30 ของโลกครับนี่คือรายละเอียดทั้งหมด 32 ชาติที่เข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกในครั้งนี้นั่นเองนะ ทีนี้ครับจับสลาก เป็นการแบ่งสายออกมาทั้งหมดนะครับมี 8 กลุ่ม 8 สายดังนี้กลุ่ม A ครับจะประกอบไปด้วยไทยเจ้าภาพนะครับแล้วก็จะมีเนเธอร์แลนด์มีสวีเดนนะครับแล้วก็จะมีอียิปต์ ต่อมาครับกลุ่ม B จะมีอิตาลี สโลวาเกียคิวบาแล้วก็เบลเยียม กลุ่ม C มีบราซิลกรีซฝรั่งเศสแล้วก็ปอร์โตริโก กลุ่ม D สหรัฐอเมริกาสโลวีเนียอาร์เจนตินาแล้วก็เช็ก กลุ่ม E มีตุรกีสเปนบัลแกเรียแคนาดา กลุ่ม F มีจีนเม็กซิโกโคลอมเบีย โดมินิกัน กลุ่ม G จะมีโปแลนด์เวียดนามเคนยาแล้วก็เยอรมนี และกลุ่ม H นะครับ จะมีญี่ปุ่น แคเมรูนยูเครนแล้วก็เซอร์เบีย นี่ก็คือทั้งหมด 8 กลุ่ม 8 สายตามการจับสลากในการแข่งขันครั้งนี้ครับวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี 2025 ก็เห็นชัดเจนครับถ้าเกิดว่าเราดูที่กลุ่ม A คือไทยเรานะครับจะมีไทยอันดับ 13 ของโลกนะแล้วก็จะมีอียิปต์สวีเดนเนเธอร์แลนด์นะครับ ซึ่งถ้าเราดูตรงนี้เนี่ยของแข็งจริงก็จะมีเนเธอร์แลนด์นะครับสำหรับไทยเราที่จะเจอส่วนอียิปต์สวีเดนแอดมินก็ยังมองว่าไทยเราก็ค่อนข้างเป็นต่ออยู่นะแต่ว่าทางนี้ก็ประมาทไม่ได้นะครับส่วน กลุ่มที่ มีในส่วนของทางด้านทวีปเอเชียของเราร่วมอยู่ก็จะมีทางด้านจีนกลุ่ม F นะครับเม็กซิโกโคลอมเบียแล้วก็โดมินิกันกลุ่มนี้ก็ถือว่าจีนค่อนข้างที่จะโอเคสุดแล้วถ้าแอดมินดูอย่างนี้นะ แล้วก็ กลุ่ม H นะครับมีญี่ปุ่นแคเมรูนยูเครนแล้วก็เซอร์เบียแอดมินก็คิดว่าญี่ปุ่นกับเซอร์เบียเนี่ยก็สูสีกันนะครับส่วนยูเครนกับแคเมรูนแอดมินคิดว่าญี่ปุ่นก็ดูเหนือกว่า ส่วนกลุ่ม G นะครับก็ประเทศเพื่อนบ้านของเราก็คือเวียดนามนั่นเองนะครับอาเซียนของเรานะก็มีโปแลนด์เวียดนามเคนยาเยอรมนีนะครับทีนี้เนี่ย ถ้าทีมที่หนักจริงๆของเวียดนามก็จะเป็นโปแลนด์นะฮะแล้วก็เยอรมนีแต่แอดมินก็คิดว่าเยอรมนีกับเวียดนามเนี่ยแอดมินก็มองว่าเยอรมนีก็ ดูได้เปรียบหรือว่า มีความเป็นต่อกับเวียดนามไม่เยอะมากสักเท่าไหร่แอดมินก็คิดว่าเวียดนามน่าจะพอสู้ได้ส่วนเคนยาเนี่ยแอดมินคิดว่าเวียดนามน่าจะผ่านได้นะครับส่วนโปแลนด์เนี่ยค่อนข้างหนักสำหรับเวียดนามนะก็ถือว่าเวียดนามก็เจออยู่ในกลุ่มที่ค่อนข้างแข็งระดับหนึ่งเลยนะครับก็มา ติดตามชมเชียร์มาดูกันนะก็ เชียร์ทวีปเอเชียของเราด้วยนะครับซึ่งมันเป็นการแข่งขันระดับโลกแล้วตอนนี้นั่นเองนะ อันนี้เป็นรายละเอียดส่วนในเรื่องของตารางการแข่งขันนะครับเดี๋ยวแอดมินจะอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะก็แข่งขันกันที่ประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพนะครับก็แข่งขันกัน ประมาณ4จังหวัดนะครับเท่าที่แอดมินได้สืบทราบมานะครับถ้าเกิดว่ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจะอัปเดตอีกครั้งส่วนสาวไทยของเราครับก็โค้ชออสนะครับเข้ามาบัญชาการ ให้กับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเต็ม 100% แน่นอนนะก็มาดูเรื่องของการใช้แท็กติกการเล่นนะครับในเรื่องของการปรับเกมหลักในเรื่องของสูตรนะครับแล้วก็ในเรื่องของรายละเอียดของทีมสาวไทยต่างๆว่าจะมีการปรับเปลี่ยนอย่างไรบ้างมีการวางผู้เล่นยังไงนะครับมีการปรับในเรื่องของ ลูกเล่นการเล่นอย่างไรโดยเฉพาะเกมรุกของทีมสาวไทยที่นะครับมีเกมรุกที่ค่อนข้างซับซ้อนมีลูกสูตรเยอะนะก็มาดูกันครับน่าจะมีอะไรปรับเปลี่ยนแปลงแน่นอนสำหรับโค้ชออสที่กลับ comeback เข้ามาในครั้งนี้ครับส่วนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเรานะครับตอนนี้ก็ยังคงโลดแล่นอยู่ตามลีกต่างๆนะครับที่เป็นลีกต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นลีกญี่ปุ่นนะครับอย่างชัชชุออนอย่างทางด้านทัดดาวนะฮะ อัชราพรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็ถ้าเป็นลีกเกาหลีใต้ก็จะมีธนัชชามีวิภาวีอย่างนี้นะครับ ลีกอเมริกานะครับก็จะมีพรพันธ์แล้วก็จะมีปิยนุชอย่างนี้เป็นต้นนะ ทางด้านลีกของเยอรมันก็จะมี บีมพิมพิชาโกกรัมนะครับก็กำลัง เล่นลีกต่างประเทศอยู่ตอนนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยจบฤดูกาลแล้วเนี่ยก็จะมารวมตัวกันเพื่อที่จะฝึกซ้อมนะครับโดยด่านแรกที่สาวไทยจะต้องแข่งขันก็คือ VNL 2025 ซึ่งในการแข่งขันปีนี้ VNL เนี่ยก็จะมีการตกชั้นนะตามหลักเกณฑ์แล้วนะครับแต่ว่าก็จะมีการเพิ่มขึ้นมาจาก 16 เป็น 18 ทีมส่วนนะครับ ในเรื่องของการแข่งขันชิงแชมป์โลกเนี่ยก็แอดมินคิดว่าก็มีเวลาฝึกซ้อม เพิ่มเติมอยู่แล้วนะก็มาเป็นกำลังใจให้กับสาวไทยกันนะครับเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวแอดมินจะรีบแจ้งข่าวให้ทราบต่อไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ